ลืมเบ็ดนำพี่น้อง โดยกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มาพบกันกับสาวนี้อีกแล้วนะพี่น้อง กับบรรยากาศยามแลงพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ป่ะพี่น้อง มาพบกับสาวนี้มื้อนี้กะสาวนี้สิพาพี่พาน้องไปใส่เบ็ดกบก่อนเนาะพี่น้อง อากาศก็ดีๆนี่ มื้อเช้านี่ก็ น้ำหมอกหลายหลายพี่น้อง <laughs> น้ำหมอกซ้ำกับมันว่าอยู่ในอันนั่นเนาะ อยู่ในภูในผาพี่น้องเอ้ย ฝนใกล้สิเบิดได้บ่เนาะพี่น้อง อ่าปีแรกเนาะพี่น้องที่สาวนี้ใส่สาวนี้ก็บ่ได้ใส่เบ็ดกบแต่งหึงเลยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิใส่ได้หรือบ่เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวนี้นำเด้อพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปส้มกันก่อนเนาะ เบ็ดประมาณยี่สิบด่างพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปส้มกับสาวนี้กันเนาะ นี่พี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา ใส่ตะเบ็นบัดยันถึกไก่เนาะพี่น้องเอ้ย เอาทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง เขียวงามอุ้มทุ่มพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลัง กำลังแบบว่ากลมเนาะพี่น้องกำลังแตกมาน กำลังมานพี่น้องเอ้ย อีกบ่ดนเนาะพี่น้องบ่ดนก็ได้เกี่ยว ลืมเบ็ดนำพี่น้องเอ้ย ป้าแม่พี่น้อง เหือแตกออก <laughs> ฮ้อนแฮงพี่น้องเลย เพื่อใส่เบิดจนค่ำเนาะ พี่น้องพี่น้องเอ้ยสาวนี้ก็ใส่แล้วแหล้วเนาะ รอมาลุ้นกันพี่น้อง ตอนแรกว่าสาวนี้สิได้บ่พี่น้องเอ้ย ไปไปพี่น้อง อันนี้ก็ยามหนึ่งแรงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้สาวนี้ก็ พาอ่าบ่แม่นพาไปก้านเบ็ดเนาะพี่น้อง หาก้านเบ็ด หล่อนได้เฮ้ย เบ็ดน่ะหล่อนเลยน่ะ
ไป ไปอัน
ตอน
เห็น
ตอนนี้ก็กำลังย่าง
กายฮอดเบ็ดหมอ
กายฮอดเบ็ด
โอ้ยเสียกี่เดือนแก กบตัวใดดีสิถึง
นี่ตัวนี้ก็
นี่
ขี้เดือนตายเลย
เฮ้อ เฮ้อ เบิ่งนี่หู มามันเกี่ยวไป
สองสามดังแล้วเธอเนาะ ยังบ่ได้
มา
ใส่
นา
ใส่เบ็ดครั้งแรกกับประมาณนั้นเนาะพี่น้อง
ที่กินน้ำเข้าใส่บ่อนจ้ะ
ไปใส่หัน
ใส่ นี่นี่จะลงไปยัง
ว่าในนี่ก็มี
นี่ถือแล้วฮะ ปลาขาวยังยอกอยู่
ใส่เบ็ดครั้งแรกกับประมาณเนาะพี่น้อง มาเจองูอีกบ่ฮู้ว่างูหยัง เด็กพี่น้อง ได้ตัวหนึ่ง อืม ได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง ใส่เบ็ดครั้งแรกกับประมาณพี่น้องเอ้ย และพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวนีนำเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ก็สิลงมาก้านอีกเด้อพี่น้องเอ้ย กบเราก็ได้บ่หลายแล้ว ได้ก็ได้พอกินก็พอเนาะพี่น้อง เพราะว่าแต่ละมื้อก็มีคนใส่ ใส่เลยพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบาย